โย่ โอ้ดังเกิน โย่ทุกคนครับหายกันไปนานนะครับสำหรับการคอนเทนต์ Roblox นะครับ คอนเทนต์ Roblox แต่ว่าทุกคนอาจจะสังเกตได้ว่าโทรศัพท์ผมลื่นขึ้น ลื่นขึ้นจริงๆนะครับ เหมือนผมเล่นในคอมเลย ภาพโคตรสวยเลย FPS 600 โอ้โห มันจะเยอะเกินไปหรือเปล่าเนี่ย เฟรนช์ฟรายไม่ต้องกินและซื้อของอย่างต่อไปได้แล้ว 24 เหรียญ 2อาหารเพิ่ม กูลืมไป ติ๊ง ตาลิ้ว กินหน่อยงำ ภาพโคตรสวยเลยครับทุกคน กูไม่มีสัตว์เลี้ยงมึงจะมาแลกกับกูทำไม มึงไม่รู้หรอว่ากูไม่มีสัตว์เลี้ยง โอ้ โอ้ โน กู โอ้ กินให้เยอะๆเลยเกมโคตรลื่นโคตรจีดีโคตรดีแบบจีจี งะฮ่าฮ่าจีจี <coughs> แต่ว่าเล่นเกมอื่นเนี่ยผมไม่ค่อยถนัดเกมลื่น แบบอื่นแบบอย่างเช่นอัพปีเนี่ยผมไม่ค่อยถนัดเกมลื่นนะครับ ถ้ายิ่งถนัดเนี่ย ยิ่งไม่ไหว ยิ่งไม่ถนัดเนี่ยยิ่งไม่ไหวครับทุกคน <coughs> กินแป๊บเดียว ต่ออันต่อไปใช้43โอเค โอเคทุกคนไปกินให้เยอะๆเลย กินให้ โหยภาพอย่าง โอ้โหกินให้เยอะๆเลย โหยทุกคนภาพมันอาจจะสวยเองภาพมันแต่ว่าตอนเมื่อวานเนี่ยภาพมันก็ยังปกติเนาะทุกคนแต่ตอนเช้าอ่ะผมตื่นขึ้นมาปุ๊บมันก็เป็นแบบนี้เลยใครแอบมาปรับไม่รู้ แต่ก็กินไปก่อนเถอะ ผมไม่ได้ปรับเองนะครับจริงไม่ได้ปรับเอง ไม่ได้ปรับเองจริง ใช่ไม่ได้ปรับเอง ดู ภาพหน้าจอของผมอ่ะมันเล็กชิบหายเลยเล็กโคตรโคตรเลย เนี่ยกินไปปุ๊บขายปั๊บ ได้เวลาซื้ออย่างต่อไปแล้วล่ะ อันนี้โอเคซื้อข้ามไปซื้ออันนี้เลย โอเค โอเค กินแป๊บเดียว บอกเลยว่าท้องโตปั๊บ ไม่ต้องอย่าเพิ่งขายอย่าเพิ่งขายอย่าเพิ่งขาย เออ กินให้เต็มท้องเต็มอิ่มเลย เออ เพื่อนเราเข้ามา เออ ทุกคนอาจจะสังเกตว่าหน้าจอของผมมันเล็กกว่าเดิม ขายอีกแล้ว เออ ก็ต้องไปซื้อร่างกายตัวเอง ไหนว่าที่กูจะซื้อ เออ นี่ไง ซื้ออันนี้ไปก่อน เออ ไหนว่าเพื่อนผม เออเกมมันลื่นเกิน ลื่นลื่นไม่แบบว่าไม่ไหว สวัสดีเพื่อน โย่วันนี้ถ้าผมตัวใหญ่เพราะ ผมต้องการเงินประมาณ 2,000เพื่อจะซื้อสัตว์เลี้ยง กินอิ่มอิ่มเต็มอิ่มครับโอ้ยเกมแหลกเกมแหลก ว่าเกมมันจะลื่นสักหน่อยแต่เกม โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห หอยขอคลิปนี้เป็น10 นาทีตรงเหมือนเดิมครับ มีอะไรซื้ออีกไหม อันนี้ อันนี้ เออเอออันนี้แหละ อันนี้ใกล้เคียง700ที่สุดแล้วงามงาม งาม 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 โย งาม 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 เฮ้อ เพื่อนจะมาใกล้กูได้ไหมเนี่ย เออ FPS กูยิ่งต่ำอยู่ เออ เออ เลี้ยง เพื่อนต่อไป 1,200 1,200หอยบอก3 ปีโอ้โห ดูเพื่อนดิ กินไส้กรอกยาวมันไม่ใช่เพื่อนผมนี่ไง เพื่อนผมตัวจริง กิน กินให้หมดเลย กินให้หมดเลย เออ อย่าให้เหลือ อย่าให้เหลือ กินให้หมด นี่ ถ้า FPS มันสูงกว่านี้แล้วก็ไม่ไหวแน่นอน เออ ไม่ไหว ขายเลย นี่มีเงิน 3,100 เออ ได้เวลาสุ่มสัตว์เลี้ยงแล้วล่ะ แตะหนึ่งครับ ว่าจะได้อะไร ลิงเจี๊ยกเจี๊ยก โอ้เสียงดังเกิน ลิง เจี๊ยกเจี๊ยก เจี๊ยกเจี๊ยก ได้สุ่มได้ลิงเจี๊ยกเจี๊ยกอีกแล้ว สุ่มได้ลิงเจี๊ยกเจี๊ยก สิ่งผมชอบนั่นแหละเออ โอ้โหกินทีเดียว120เลย บวก120บวก120 FPS พังนี่เนาะ FP เอ๊ะ โอ้ก็บวกเงินเยอะเงินบวกเงินโคตรเยอะ ซื้ออะไรได้ เนี่ย1,400อันนี้10,000เออกินไอ้จัดเต็มเลยนี่มันแพนเค้กไม่ใช่เหรอ กินทีเดียวบอกเลยว่าอิ่มแน่นอน กินทีเดียวอิ่ม มีเงิน 8,000 ซื้ออะไรบ้างได้บ้างล่าง DNA ของผม นี้ 3,000 4,000 12,000อันนี้ 4,000 4,000บรรจุได้ประมาณเท่าไหร่ 23,000โอเค กินต่อเลยดีกว่าโอ้ย ไป โอ้โหหน้าตามึงอย่างอวดว่ะเออ นี่ใช้100,000โอเค โอเค โอเค100,000ก็ ตัวใหญ่ชิบหายเลยกู เออเฮ้ย เดี๋ยว 2,000 ขอ ทุกคนถ้าใครอยากแอดผมเนี่ยก็ชื่อตามหัวเลยนะครับทุกคนเนี่ยแอดผมได้เลย งำ ลืมใส่สัตว์เลี้ยงนี่ อ่ะ นี่ บวกทีละ500โอเค จะซื้อของอย่างต่อไปแบบง่ายดาย ง่ายดายง่ายเลย นี่100,000แล้ว คุณผู้ชม ครับ แค่นี้ แท่งไม้เหี้ย โอ้ เบคอน เบคอนเนี่ย นี่มันหัวผมนี่นะ นี่มันชื่อ นี่มันเบคอนนี่ โอ้โห แซ่บ แซ่บอีหลี เออ ปรุงมาด้วยรสดีแบบว่า 1,000 ห่อ เออ เค็มแน่นอน เอ้า รสดี 1,000 ห่อ ใครจะกินได้วะ เออ ผมนี่พูดแปลก เออ ไข่พระอาทิตย์ เออ แมงกะพรุนฤดูร้อน แมงกะพรุนฤดูร้อน อาเกนบาวเวอร์สุพาวเวอร์ แมง โอ้ หายากว่ะ ฤดูร้อนอีกแล้ว แมงกะพรุน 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 อะไรแบบเนี้ย มันจะออกง่ายขนาดนั้นวะ เออ บวก 10 คูณ 15 ไป โอเค ผมน่าจะตัวบิ๊กเบิ้มภายในทีเดียว กินสองคำ แซ่บอีหลี มันคือ มีอะไรให้ซื้อไหม ราคาหลักละ นี่ไง นี่ไอติมหยด โอ้โห กินทีเดียว บอกเลยว่าคำเดียวรู้เหลือง รู้เหลืองครับ รู้เหลืองครับผม ไม่ต้องมายุ่งกับผมเลยนะครับทุกคน เอ็ดผม นี่ไง ไอติมอย่างอร่อยเลยนะครับทุกคน ไอติมอร่อย อร่อย กิน ชึบ ชึบ กินปุ๊บ ตัวใหญ่ปั๊บ กิน มีอะไรอย่างต่อไปไหม นี่ 8 ล้าน 6 มี นี่ 22 ล้าน อันนี้ 39 ล้าน 22 ล้านดีครับ กินปุ๊บ 200,000 ปั๊บ ใช่ไหม เกมค่ะ เกมจะแหลกไหมเนี่ย โอ๊ย โอ๊ย ไม่ไหว ไม่ไหว เกมแหลก ไอหมอนี่มันกากกว่ากูอีกเนี่ย ไอหมอโปร ไอหมอนี่มันคือโปรไม่ใช่เหรอ โปรโมชั่น เออ คือโปรโมชั่น โย โก้ OMG มี 200 ล้าน โห ซื้ออะไรได้ เออ ซื้ออะไร นี่ เอ้า กูทำทรงเป็นดีใจ โอ้ นี่ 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 แพงเกิน ซื้อนี้ก่อน ซื้อนี้ก่อน นี่ ไอติม ไอติมรส ไอติมรสแมลงสาบ ครับ ครับ งำ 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 ไอติมรสแมลงสาบ ไปเล็กดีกว่า เดี๋ยวมันจะเยอะเกินอ่ะฮะ ห้องเราไม่มี จำกัด อ่ะ ไป ปุ๊บ โอ้1,700 1.7 พันล้าน โอเค ไปแค่นี้แหละทุกคน สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวผมจะกินโชว์แป๊บหนึ่งนะครับทุกคน ให้คลิปมันเป็น14 นาทีไปเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ามาใกล้กูดิ เกมจะค้าง นั่นไงกูว่าแล้ว กูว่าแล้ว กูไม่ได้ปรับ FPS ให้มันเยอะขึ้นเลย กูต้องกลับปรับให้มันเป็น360เหมือนเดิม แค่นี้แหละทุกคน อยากโดนต่อยงั้นเหรอฮะ ฮะ ถ้ายังไม่กดไลค์ฮะ ฮะ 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 เลือดแตกเลย ทุกคนเลือดแตกและ ต่อยให้เลือดแตกเลย ผมตัวอ้วน